โอ้ยวาสนาไม่ถึงหมอนทองพี่น้องเอ้ย มาก็เหลือแต่เปลือกขายดีเหลือเกินร้อยหกสิบนะครับ ก็เลยมาได้นี่นะครับชะนีนะครับกิโลละร้อยสามสิบ ไหนๆก็มาแล้วไม่ไม่ให้เสียเที่ยวนะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านนี้นะครับก็คือขายทุเรียนอยู่ตรงนี้นะครับขายดีมากนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นทุเรียนเนื้อดีนะครับ หมอนทองชะนีนะครับหมอนทองร้อยหกสิบชะนีร้อยสามสิบนะครับ
อ๋อ
เหลือแต่ชะนีนะ เมื่อเช้ามอง เมื่อเช้ามองมาเห็นเห็นในเนี่ยหมอนทองเยอะเลย
เพราะไอ้นี่จนหมดแล้วก็หลายรอบอ่ะ
อ๋ออันนี้
เนี่ยสวยๆงั้น
อันนี้อันนี้ชะนีนะครับ กิโลละร้อยสามสิบ อันนี้จัดไปสามลูก เดี๋ยวลบดิจะดู อันนี้
มามะลิป่ะ
อันนี้ก็
มามาเร็วต่อกันดีกว่า
หมอนหมอนทองเท่าไหร่นะ
ร้อยหกค่ะ
หมอนทองร้อยหกนะครับอันนี้ชะนีร้อยสาม
พันสี่สิบเจ็ดอ่ะแม่เดี๋ยวหนูอ่ะ
ร้อยสามสิบ สามลูกก็พันกว่าบาทนะครับ
มีแต่ชะนีนะคะหมอนไม่สุก หมอนไม่หมอนหมดแล้วค่ะ
เหลือแต่ชะนี
ค่ะ
<laughs> ขายดีจริงๆเลย หมอนทองขายดีดูดิ เหลือแต่เปลือก เพียบเลยนะเมื่อเช้า เมื่อเช้าเห็นเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยว ชะนีนะครับ แม่มันก็ไหล ขอดูหน่อย ขอดูเขาผ่าหน่อย อันนี้ชะนี
แม่เรียก คนเรียกมามา
อันนี้อันนี้เป็นชะนีเหมือนกันเหรอ
เป็นรวมกันค่ะมีชะนีกับหมอนทองสองอย่างแต่ที่มันยังไม่สุก
อ๋อแต่แต่มันยังไม่ อ๋อครับผม เนื้อดีนะเนี่ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอาหมวกไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วเอาไปหมดแล้ว
เอาหมวกก็ไปยัง
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
พ่อสวัสดีแม่
กลับกลับที่ไหนหรือกลับไปไหนเนี่ยแม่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 
ว่าไง ฝากซื้อ อาหารแมวหน่อยซื้ออาหารให้เหมียวหน่อย
โลละร้อยหกสิบก็ยัง
ทำไงคะ
นึกว่าจะเหลือเยอะนะเนี่ย <laughs> อุตส่าห์ใจเย็นนะเนี่ย
อืม
มองเมื่อเช้าเมื่อเช้ามาตลาดผ่านมาเห็นอยู่ครับ
เคาะเคาะขึ้นตั้งหลายรอบแล้วค่ะหมด
อ๋อเหรอ เนี่ยเนื้อดี เนื้อสวยนะครับ เขาเคาะดูยังไงอะเวลาดูว่ามันมันพอดีหรือไม่พอดีอะป้า
มันก็
ดังป๊อกป๊อกเหรอ
พี่เมฆสวัสดีค่ะ อ๋ออ๋อ
มันมันเคาะเปลือกเหรอ
ใช่ค่ะ มันก็เคาะอยู่
อืม มันต้องดูรู้เนาะว่าสุกไม่สุกอันนี้จากตลาดไทยใช่ไหมครับที่ว่า
ใช่ค่ะตลาดค่ะ
อ๋ออันนี้จากตลาดไทย จริงแล้วว่าจะมา ผมว่าจะมาทำคลิปเอ่อ
ก็ตัดมา
ทุเรียนหมอนทองเดี๋ยวถ่ายเลยทุเรียนคัดนะเนี่ย คือถ้าเราไปซื้อเราก็ต้องรู้จักร้านร้านที่เขาไว้ใจด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะแม่เขาซื้อกับร้านประจำ
บางทีมันเหมือนมัน บางทีมันเหมือนมันเป็นทุเรียนอ่อนอะไรพวกเนี้ยนะ
สั่งได้ ค่ะ
โอ้พี่แมมพี่แมมขับรถเลยปวดหัวเลย
ร้านนี้ก็ถือว่า
แม่งปล่อยอยู่ดีปล่อยคาดกันนู่น
ในละแวกนี้อร่อยสุดแล้ว
มันปล่อยไม่ไม่ไม่ smooth อ่ะ
อันนี้สามลูกเท่าไหร่นะครับ
พันสี่สิบเจ็ด
ไม่เวลา
พันสี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมกิโลละร้อยสามสิบ
ค่ะ
ไม่เวลามันเหยียบ
นะครับ
พอพอมันได้จังหวะมันก็ไปเปลี่ยนเกียร์
อันนี้ก็ มาไม่ทันทุเรียน หมอนทองนะครับกินชะนีไปก่อนนะครับผม ชะนีก็ถือว่า
พอมันได้จังหวะ
เนื้อดีเหมือนกันนะครับโอเคครับ